ขี่รถไป เรื่อยใช่ไหมรถล้มไม่ได้รถกูนะรถคนอื่นล้ม ตกใจนี่ไงตกใจบอกว่าไอ้ รถล้ม ไอ้ เนี่ยครับตลกไหม
6 hours later.
มีใครแล้วขาวอะ ตอนนี้เราก็กำลังจะมาเปลี่ยนหลอดไฟนะครับ หลอดไฟของเราอะ
เอาแล้วไงเล่าเอาแล้วไงเล่า
ไปเลยไปเลย ไอ้เกิมพูดถึงเรื่องนั้นที่การตัดหญ้าเป็นไงบ้างไอ้เกิม
ต้องไปตัดหญ้าแล้วที่ศรีนครนะ
เอาแบบดังๆอะ
เฮียแม่ง
ตัด
ยาวยาวจัดอะเฮีย
ไอ้ใช่เหรอวะ
มือดึงทีละเส้นทีละเส้นไหนเส้นอะ
เออได้เกินคืออะไรวะ
อะไรจัดอะไอ้นั่นอะ
ไปเดินดิน
ฮะ
ไปเดินดิน
ใช้เดือนดำที่ดำอะ
ไอ้ พูดถึงเรื่องเครื่องตัดหญ้าเป็นไงเครื่องเนี่ยลูกสูบเท่าไหร่เครื่องอะ
15แรงม้า
ว้าย
ตัวกำลังสอง
ว้าว
เป็นราโวต้องได้เหรอวะ
เออเนี่ย
พูดถึงเรื่องโวนั้นนะ
ว้าย เอาดิพูดเลย คนคอยตบมุกอะไรเงี้ย
วันนั้นไหมล่ะ
โอ้ยเชี่ย
ไอ้เชี่ยกูไปนั่นมาเลย
โอ้ my god
แวะกูไปต่อไฟมาไหมล่ะ
โอ้ โหมาสุดยอด
ที่กรุงเทพมหานคร
โอ้สุดยอด
ไปถนนรัชดาไหมล่ะ
โอ้พระเจ้าเลยตายเด้อไม่เคยเกิดมาไม่เคยไปอย่างเงี้ย
ไปชั้นสอง
โอ้โหสุดยอดมีชั้นสองด้วยตายเจอโรบินนะ
แต่กูลงมาชั้นห้า
โอ้ยตายพระเจ้าไอ้เหี้ยทุกคน
จบแล้วเรื่องจบแล้ว
จบแล้วเหรอ
จบแล้วจบแล้ว เวอร์จัดอะไอ้เหี้ยแม่ง
เวอร์เกินไปไหมเกินตอนนี้เราก็อยู่ที่ละตรงไหนไว้เกินนะ
ปทุมธานี
ชุมทองนะครับเรามากับพวกลูกน้องเรานะใช่ปะ
ได้เดี๋ยวต้องเรา
ลูกจอกเราเองอะมาคุยเก่งอะไรอย่างเงี้ยให้เขาดูใช่ไหม
เราเลยนั่งรอตรงไฟแดงอะ
เออนั่งต่อตรงไฟแดงอะเอาง่ายๆนะไอ้เหี้ยมึงมีคุยอะไรอะฮะมึงเป็นอะไรอะ
มึงบอกว่า
อ่ะที่มึงเล่าให้กูฟังนะมึงไปไหนมานะที่มึงไปกับครอบครัวแล้วมึงเจอสัตว์ร้ายอะเอาดิ
ไปทะเลมาดิไอ้เหี้ย
โอ้ยทะเลเป็นไงวะถ้ารอบนี้พูดถึงเรื่องไปทะเลอะ
ก็ทะเลแมงดาอะไรอะกูไปมา
โอ้โหสุดโอ้โหเหี้ยแม่งสุดยอดโอ้โห
ไอ้เหี้ย ไปเล่นน้ำเลย เดี๋ยวการลงไป35 เมตรอะ
โอ้ย
แล้วมันตีกูไปเนี่ยมันถีบเดินดิ๊กดิ๊กไง
ไอ้โยเอาจริงเหรอ
เอ้ยมันถีบตัวอะไรไม่รู้ไอ้เหี้ย
โอ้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 
แล้วกูขึ้นมาจัดการกัน
เฮ้ย
เวลาก็มาให้ใจก่อนฮึบ
เฮ้ยใช่เหรอ
แล้วก็ลงไปต่อปั๊บ
เฮ้ยใช่
เหี้ยกูจับดูไปละ เหี้ยพวกแมลงวันนะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยคนติดไฟแดงเขามองกันเต็มเลยสัส
มันจะเฮ้ยให้เฮ้ยให้แบบนี้
อ่ะผมไม่ดูนะคนติดไฟแดงเขาเมื่อกี้เขาติดไฟแดงเขามองกันนะ
เนี่ย
อันนี้มึงพูดเรื่องอะไรดิ ปูมุกมาดิกูจะทำไหม
ถนัดเลยถนัดเลยถนัดเลยอะ
ปูมุกอ่ะปูมุกมาดิ ปูมุกมาดิ ทุกคนมันอาจจะเอาเสียงดังหน่อยนะเพราะว่าเราเครื่องตัดผ้าย่านเนี่ยนะ แต่ว่าก็จะคลิปนี้ก็สนุกแล้วว่ามันอาจจะหนวกหูอ่ะ เนาะ วันนี้เราก็จะมาร้องเพลงให้กับคนอกหักนะครับที่เขาโดนทิ้งไปอ่ะอาการเจ็บเหมือนจะอยู่ห้อง ICU อ่ะอะไรอย่างเงี้ย เมื่อในวันนี้ เอาลุงร้องเลยลุงร้องร้องเลยครับร้องเพลง
ปัญญาอ่อนที่หาย
เมื่อในวันนี้ อายบ่มีเจ้า คิดยังไงกับการที่เรานี่วะเจ็บ คิดยังไงวะคิดยังไงวะ ฮะ มึงคิดยังไงวะไอ้เกอ
คิดถึงคุณครูวะ
ไอ้ทุกคนเพราะว่าอันเนี้ยเราก็มาทำงานนะเดี๋ยวเราก็
กูถามมึงคิดถึงคุณครูไหม
ฮะทำอะไร
คิดถึงคุณครูวะ
กูอะไรวะเนี่ยมาทำงานแล้วส่งอาจารย์เอ้ยไอ้เกอ
คิดถึงคุณครูไหม
มันจะเป็นคลิปตลกแต่มันจะเอาฮาไปไหนอ่ะพูดถึงเรื่องฮาใช่ไหมกูมีมาหนึ่งมุกอ่ะกูมาดิ
เล่ามาเลย
วันนั้น
วันนั้นที่มึงไปนั่นมา
ฮะ
ที่มึงไปร้านจาโจ้มา
ร้านใครนะ
จาโจ้อะ
นาโจ้เออไอ้เหี้ยวันนั้นอ่ะไอ้โจ้ทำกูขึ้นเลยนะวันนั้นอ่ะกูไปใช่ไหมกูจะไปซื้อของกันไอ้โจ้ไว้จะเอารถไอ้โจ้ไปก็บอกว่าเฮ้ยโจ้พรุ่งนี้ยืมรถซื้อของเลยนะอ่ะมันก็จะไปด้วยไงเออโอเคก็รถมันใช่ไหมแล้วก็ขี่ไปเลยปุ๊บไปยังไงอ่ะไปเลยมอไซค์อ่ะ
เออ
เงี้ยผมคล่อมเลยปั๊บมันกำลังสตาร์ทแล้วปั้นก็ขี่ไปมาใส่40ละไป40ละ50ละอะไรเงี้ยใช่ไหมเจอไฟแดงไฟแดงทำไมติดไฟแดงอ่ะนี่2 ชั่วโมงอันนี้ก็ไม่เป็นไรอันนี้มันคนทนรอเราไปก็ติดไฟแดงไม่เจอตำรวจเจอแล้วไงอ่ะไม่ได้ทำอะไรแค่เจอเฉยแล้วก็ยังไงต่อขี่รถไป เรื่อยใช่ไหมรถล้มไม่ได้รถกูนะรถคนอื่นล้ม ตกใจนี่ไงตกใจบอกว่าเอ้ย รถล้ม เอ้ย เนี่ยครับตลกไหม ตลกไหม
ไอ้เหี้ยโง่อ่ะ
ตลกปะทุกคน เราว่าตลกปะล่ะเหมือนเราไม่ได้มาช่วยเขาอะเนาะ
อะไรแบบมุมเสยบ้างดิ มุมเสยอะมุมเสยบ้างดิ
สวยนะ โอเคหยุดแล้วหยุดแล้วแค่นี้แหละ
มุมเสยหน่อยดิคือ
หยุดไว้แค่นี้แหละ
กูร้อนนะมึงไอ้เหี้ย
โอ้โหจะตากอย่างมึงอะ แค่นี้มึงยังไม่กูยังนะ
กูละ
ก็จากอันนั้นที่แล้วนะจากเมื่อตอนวันนะเราไปเฮ้ยเมื่อตอนเช้าดิเราไปตัดหญ้านะครับแล้วก็ไปโชว์การเล่าเรื่องอะไรให้ทุกคนฟังนี่ก็จะมาโชว์รถอะว่านี่คือรถเรานะเดี๋ยวขึ้นให้ดู เนี่ยรถพี่เองนะอย่าจะคุยเยอะ เนี่ยครับเป็นไงอะ รถพี่เองอะครับไม่อยากจะคุยโม้อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะอย่างเงี้ย มึงมีเป็นกูไปล่ะเนี่ยรถคันนี้อย่างเงี้ยพี่ขี่ไปโรงเรียนวิไลทุกวันน่ะขี่ไปฝึกงานขี่ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยทุกวันน่ะมีแต่คนมองเฮ้ยเหี้ย มันได้ไงวะ ไม่ไงนะเนี่ย มันที่เสียวตกอะครับ
ไอ้เหี้ยยังเอาอะ
เอาไปละ ร้อนไหม มันโคตรร้อนนะชีวิตพวกกูอะ
แต่ slow motion ดิ
ฮะ มันจะร้อนไอ้เก๋อ
ลงมาเฮ้ยไอ้เหี้ย
ร้อน มึงไงล่ะรถกูเป็นไงอะมึงดูดิดูยางไรมึงดูยางด้วยยางยี่ห้ออะไร เดวิดแบ็คแฮมเป็นไงนะ เป็นไงมึงดูสาย
<laughs>
ครับ ถ่ายดิ มึงถ่ายใช่เกินมันนะมีคนพูดว่าเอ้ยไปเออไม่เข้าไปแล้ว ยางซีวิตแบ็คแฮมนะอันนี้ใส่ไฟ อะไรนะโรแมนติกแอปติน
เข้าร่มเถอะ ไปอยู่ในร่มก็ได้ไอ้เหี้ย
ร้อนหน่อยเกอ
ไปข้างบนเลย
จะล้มมาดิ
มันล้มไปข้างบนจะไม่เห็นลมเหี้ยอะไรเลย
มึง
เอา
ขึ้นไหมมึงกล้าขึ้นไหม
ไปหาใช่ไหม
เฮียกูไม่กล้าขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะด่าชิมมึงไปทำไม มึงไปทำไม ก็ไปทำไม สมองเลอะปะสมองเลอะแต่ผมว่าผมสมองเลอะระอ่ะไอ้เกมขายรถทุกคันนี่ กูผมเป็นเจ้าของกิจการที่นี่ครับผมเป็นผู้รายได้อะ
งั้นแสงวะ
ไม่อยู่ข้างนอกดิ อย่าร้อนหน่อยไปแค่นี้แหละ